หลายครั้งในชีวิตนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยก็อาจจะรู้สึกอยากระเบิดบริษัททำงานของพ่อตัวเอง ถ้าคุณคิดแบบนั้นนะฮะคุณควรไปหาจิตแพทย์ แต่ว่าถ้าไม่เนี่ยมาอยู่ที่แมพนี้กันแมพจำลองการทำให้พ่อโดนไล่ออกเป็นแมพเนื้อเรื่องที่ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย เน้นความ ระเบิดอย่างเดียว ระเบิดทำไมไม่รู้แต่ว่ามันจะระเบิด นี่คือเรื่องราวของการเลี้ยงดูลูกที่แย่ เป็นพ่อที่ไม่สามารถดูแลลูกตัวเองได้ และเด็กเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนเรื่องนี้ โดยการระเบิดบริษัทพ่อเติร์ขึ้นมาแล้ว นั่นมันเป็นความฝัน มันทำให้ฉันนึกถึงเรื่องราวเมื่อ2 ปีที่แล้วเลยแต่ควรจะไปได้ละ มันน่าจะสนุกน่าดูนะเอาล่ะภารกิจทำให้พ่อโดนไล่ออกซะ ชื่อเราชื่อแจ็คกี้นะโคตรแบบโคตรซิกมาเลยอะเริ่มจากการออกไปจากห้องนี้ก่อน นี่บ้านแบบโล่งเหมือนเดิม ลงมานี่วันนี้ก็พ่อ มีแบบมีตังค์ด้วยอ่ะอย่าเพิ่งขโมยดีกว่า นี่ลาพ่อก่อนบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายลูก เดี๋ยวฉันจะแบบย่องเข้ามาในรถเขา นี่ พ่อ โอเคพ่อไปแล้ว นี่ ก็ตามไป พ่ออะไรจะออกรถเราก่อนจะพ่อ นี่ โดดเข้าไปเลย อืบ นี่พ่อเราเข้าไปในบริษัทแล้ว นี่เนียนๆเนียนๆเข้าไปแล้วฉันจะแบบสร้างปัญหาให้เขาได้ยังไงอ่ะ มาเริ่มจาก ending แรกกันก่อนเลยนะฮะ ก็คือ Annoy Dad ทำให้พ่อรำคาญจนประสาทกินตาย โดยเข้าไปที่ออฟฟิศตามพ่อไป ก็เข้ามาปุ๊บนี่ มาที่ออฟฟิศเราจะขึ้นบันไดไปหนึ่งชั้น เข้ามานี่นี่คือที่ทำงาน และพ่อเราเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้สวัสดีครับพ่อฮะนี่แกมาได้ไงเนี่ย แกโชคดีนะที่เพื่อนร่วมงานฉันมันฟังฉันตลอดเลยอะแกควรจะระวังตัวเอาไว้เดี๋ยวผมระวังเอง จะทำไงดีนะ ที่พ่อหมายถึงเมื่อกี้คือแบบถ้าเกิดเพื่อนไม่ฟังเนี่ยคือแบบด่าลูกยับแล้วนะเอาล่ะนี่ให้เราทำการคุยต่อ แล้วพ่อทำอะไรอยู่ ฉันก็ไม่ได้เริ่มถามแกก่อนซะหน่อย พ่อมีงานทำแต่ผมไม่มีเนี่ยนั่นคือความแตกต่าง ปล่อยฉันอยู่คนเดียวซะ อีกรอบเถิบ โอเค แต่จะคุยไหมพ่อ โอ้ ขอให้โชคดีในนั้นแล้วกันนะไม่พ่อแบบมาขังเรานี้ซะแล้วอ่ะมันต้องมีทางออกสิวิธีการออกซับซ้อนมากนะฮะ เอากุญแจมา นี่กุญแจ แล้วก็เอากุญแจมาเปิดตรงนี้ กลับไปที่เดิมสวัสดีครับ พ่อเป็นบ้า ต่อไปเป็นฉากจบบรรลัยกันนะฮะ โดยตอนเราอยู่ในห้องนี้เนี่ยที่พ่อมันพาเข้ามาให้เราเนี่ยทำการไข ท่อน้ำวันนี้ โดยการเอาประแจเนี่ยมาไขเข้าไป มันเริ่มมีแก๊สลีกออกมาแล้วอ่ะ ยังไม่ระเบิดไขอีกรอบ โอ้มันเริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย ยังไม่พอยังไม่พอ ไขมันเข้าไปอีก ตู้มแม็กบอกเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนี้วะเนี่ยฮัลโหลใช่ไหมโอ้ไม่นะ ทุกอย่างโอเคใช่ไหมโอ้พระเจ้าโทรเรียกรถไฟฟ้าดูดินี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ้าวแล้วเรากลับบ้านเลยเหรอ ถึงไดอารี่ฉันเขียนเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีบางอย่างเกิดขึ้น ฉันระเบิดบริษัทพ่อโชคดีที่ฉันรอดมาได้คุณอาจจะถามว่าแล้วฉันจะหยุดได้หรือยังไม่ ตอนที่ระเบิดมันเกิดขึ้นอ่ะทุกคนแบบเข้ามาที่ห้องใต้ดินเร็วมาก พ่อฉันก็อยู่ที่นั่นด้วยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่เขาพูดคือเขาไม่สนใจถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยฉันก็คงยอมแพ้ไม่ได้ พระเจ้าช่วยวิลเลียนอาร์ค และบริษัทระเบิดพ่อมันจะยังทำงานได้ไงวะเนี่ย และประเด็นคือไอ้เกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่การรีจักรวาลแต่ละรอบเหมือนเกมอื่นนะแต่ว่ามันนับเป็นทีละวันเลยนั่นหมายความว่า3วันต่อเนื่องเราระเบิดบริษัทพ่อ3รอบ What the hell ฉากจบต่อไปคือ Helper นะฮะคือตอนที่เราขึ้นบันไดมาชั้น2ตรงหน้าห้องพ่อเนี่ยให้เราคุยกับคนนี้ก่อนให้ตรงนั้นอ่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหมว่าไงอ่ะ ฉันพยายามที่จะซ่อมไอ้เครื่องกดน้ำอยู่อะแต่ว่าฉันไม่มีประแจดูว่านายจะรู้จักที่นี่นะช่วยไปหาหน่อยได้ไหม โอเคจากนั้นก็โดนพ่อขังอีกรอบหนึ่งไม่หยิบมา2อย่างก็คือประแจเมื่อกี้กับกุญแจเพื่อที่จะไขมันออก เปิดประตูมาแล้วก็กลับไปหาโคด้าคนดีคนเดิมมาแล้วพี่ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวก่อนนะไปหามาจากไหนเนี่ยผมไปหามาจากชั้นใต้ดินน่ะที่นั่นมันล็อกนะไปได้ไงอ่ะพอดีพ่อผมขังผมอยู่ในนั้นน่ะแบบนี้เขาต้องรายงานพ่อเราแน่เลย โอเคฮะเขาคิดว่ามันปกติแล้วนะ Helper คนดีซะงั้น อีกฉากหนึ่งก็คือ Bloxy Cola เป็นฉากที่เราจะทำการซ่อมไอ้ตู้เนี้ยด้วยตัวเองไม่ต้องคุยกับไอ้โคด้าเมื่อกี้ให้เราไปแบบไปเข้าห้องเอาประแจมาเลยแล้วโคด้ามันก็จะหายไปแล้วก็ซ่อมด้วยตัวเองนี่เชิบซ่อมไป โอ้น่าจะได้นะลองกินดูดีกว่า ได้จริงด้วย กินเข้าไปเอื้อ นี่แกทำอะไรเนี่ย ผมแค่อยากจะช่วยเองตาย เอื้อ ต่อไปเป็น <laughs> ข่าวลือคุยกับพ่อครั้งแรกครั้งเดียวก่อนก็ประโยคเหมือนเดิมสวัสดีพ่อทำอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยเอาละแล้วก็ให้เรานะฮะไปโกหกทุกคนในบริษัทในห้องนี้เนี่ยว่าพ่อเราเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นก็คนแรกเลยนี่ เขาแบบเขาฟังแล้วก็แบบรู้สึก หัวเราะเยาะเขาต้องเห็นด้วยแน่ๆนี่มีคนแบบรายงานบอสแล้วหนึ่งคนว่าไงพี่จอนโอ้นั่นมันฟังดูแย่มากเลยอ่ะใช่พ่อมันตีผมมันแบบมันเอาไฟเผานี่คนนี้อีกคนนี้อีก เหมือนกับเป็นปัญหาของแกมากกว่านะ พี่อะไรจ้าพี่แบบกินโคโหดมากโอ้เพื่อนนั่นมันแย่มากเบสตี้เขารวมด้วยไม่นะ วิลเลียมโอ้ขอบคุณที่บอกฉันเรื่องนี้ นอกห้องสกาเลตโอเค และตอนนี้ไปได้ละฉันยุ่งอยู่ตีเล็ก นั่นมันเป็นแบบอะไรที่แย่จริงๆนี่เรียบร้อย 8 คน โดนแล้วพ่อเรา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมบอกทุกคนเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกของพ่อ ฉันอุตส่าห์เล่าเรื่องลูกสาวไปเมื่อวานนะกล้าได้ยังไง ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกเป็นคนแปลกๆฮะ เดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดูสิ ฉันมีของขวัญมาให้แกด้วย ฮะอ๋อเอาจริงเนี่ย นี่แค่แบบแค่โกหกกันเล่นเหรอ แล้วผมเอาของขวัญได้ไหม ไม่เว้ย ต่อไปเป็นฉากการปล้นล้มเหลว ให้เราเนี่ยเข้ามาที่บันไดนี่เหมือนเดิม แต่ว่าให้ขึ้นไปที่ชั้น 3 เลย นี่ เราจะเข้ามานี้ ตรงนี้เราจะพบกับระบบป้องกันความปลอดภัยที่โคตรโหด ฉากจบ Robber นะฮะ เราจะต้อง fail ก็คือเดินชนเลเซอร์ไปเลยตืบ โอ้ เอฟเฟกต์มาแล้ว ไม่นะ ยามันมา นี่แกทำอะไรเนี่ย ผมได้ยินมาว่ามันมีเด็กอยู่แถวๆนี้ขอโทษที่ผมไม่ได้ดูแลนะ ผมอธิบายได้ ออกไป เดี๋ยวนี้ แกโชคดีนะที่ฉันจะไม่บอกพ่อแก อีกฉากหนึ่งก็คือบอส โดยเราเนี่ยจะต้องโดดเลเซอร์เนี้ยไปถึงจุดจบเพื่อไปคุยกับหัวหน้า ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะทำให้เกมนี้มี dislike เยอะมากนะครับ เพราะว่าเลเซอร์ตรงกลางคุณดูดิ มันเล็กแค่ไหน คือแบบ โอ้พระเจ้าช่วย ก็ขอให้ผมโชคดีแล้วกันนะ ชืบ หืบ หืบ โอ้พระเจ้า MLG ให้เราเดี๋ยวเข้าไปที่มิสเตอร์ไซมอนนะ จะเป็นบอสเรา ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก มันแค่ยามที่ออกมาไล่เราเมื่อกี้ มาแล้ว สวัสดีครับ ผมอยากจะให้คุณไล่พ่อผมออก แล้วทำไมจะต้องทำแบบนั้นน่ะ เพราะว่าเขากินโดนัททั้งหมดในโรงอาหารเลย นั่นก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะ แต่ว่า ฉันไล่เขาด้วยสาเหตุนั้นไม่ได้หรอก และที่จริงแล้ว ฉันคิดว่านายควรจะหยุดยุ่งกับงานพ่อได้แล้วนะ ว้าว คุณเป็นคนที่ผมชอบมากเลยนะ จนกระทั่งคุณพูดแบบนั้นเนี่ย โอเค ผมจะไปแล้ว จบเลย ต่อไปเป็น Stonks โดยให้เรามาที่ห้องพ่อเราเหมือนเดิม แล้วก็รอบนี้นั่งคอมเครื่องนี้ เปิดไป ว้าว คอมนี้มันมีช่องทางเข้าถึงบริษัทด้วยแหละ และเราก็สามารถขายบริษัททิ้งได้ Let's go ฮิคอมนี้มันพิเศษแค่ไหนกันเชียวนะ ตัดมาที่ไซมอนเหมือนเดิม ฮัลโหล อะไรนะ สวัสดีครับท่าน ผมมาที่นี่เพื่อรายงานอาชญากรรม พ่อผมน่ะขายบริษัทนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต โอ้สวัสดี แกต้องเป็นลูกของมิสเตอร์ฮาร์เปอร์แน่เลย ที่จริงบริษัทไม่ได้โดนขายหรอก แค่เข้าใจผิดกันเล็กน้อย และฉันก็ไล่คนที่ขายออกไปแล้ว ไม่ เอาไปไล่คนที่ไม่ได้อยู่โต๊ะคอมเมื่อกี้แทน เอาล่ะ และเกมนี้นะฮะ มันจะมีระบบแบบบาง ending จะได้แค่บางวันเท่านั้น โดยสำหรับทุกๆประมาณวันที่ 16 นะฮะ มันจะมีงานวันเด็กมา ซึ่งจะสามารถพาเราไปสู่ ending Bring Your Children ได้ ก็สำหรับวันนี้และก็ฉากจบนี้นะฮะ ให้เราเนี่ยมาเจอกับพ่อเราอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้เนี่ย พ่อจะพูดต่างออกไป วันนี้แกมากับฉันได้แล้วกัน พ่ออยากให้ผมไปเหรอ ฉันไม่อยากจะบอกเพื่อนเราว่าฉันไม่ได้เอาลูกไปอ่ะ โอ้โอเค รอบนี้ไม่ต้องซ่อนละเราสามารถเข้าไปกับพ่อได้เลยเย้ ไปที่ทำงานด้วยกันนี่ที่ทำงานแบบเบิ่มเบิ่มมีลูกหลายที่เต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ยกเว้นคนนี้กินเป๊ปซี่เหมือนเดิมอ่ะโดยให้เรานะฮะ มาเจอกับคนนี้คาเลนให้หยุดก่อนพ่อฉันน่ะเป็นเจ้าของที่นี่และฉันจะไม่ปล่อยให้แกผ่านไปพ่อนายเป็นมิสเตอร์ไซมอนเหรอไม่พ่อฉันคือเนลสันแต่ก็จะต้องเรียกว่ามิสเตอร์เนลสัน เดี๋ยวพ่อแกไม่ได้เป็นเจ้าของที่ซะหน่อยฮะเขาก็บอกฉันอยู่นี่ว่าเขาเป็นน่ะบางทีฉันอาจจะบอกเขาได้นะว่าให้ช่วยไล่พ่อหน่อยได้ไหม ทำไมเราไม่ลองมาทำข้อเสนอล่ะฉันจะให้สิ่งอะไรก็ได้ที่นายต้องการแล้วนายเนี่ยก็จะต้องรายงานพ่อของฉัน ได้เลยท่านเอาลูกอมมา โดยลูกอมเนี่ยฮะเราสามารถกดจากตู้นั้นได้นะราคาประมาณแบบ 2,000 บาทมั้ง ก็เนี่ยหยิบมาเลยแล้วเงินอันนี้นะฮะเป็นเงินของไอ้คาเลนนะมันสามารถรีที่เรื่อยๆนี่หยิบไปเรื่อยๆครบ 2,000 ละกดตู้ ลูกอมโคตรแพง เอาลูกอมไปซะนี่ลูกอมของนายจะคุยเรื่องพ่อฉันได้ยังฮะอ๋อลืมบอกไปฉันไม่ทำหรอก นายคิดว่านายจะสั่งให้ฉันทำอะไรก็ได้ด้วยลูกอมแค่อันเดียวเนี่ยนะ เบ้ อีก ending คือในทุกๆ7วันนะฮะมันจะมีมือถือเนี้ยมีเสียงคนโทรเข้ามาซึ่งสามารถกดรับเพื่อเอาฉากจบเบรกได้ อ๋อนี่เป็นเพื่อนเราโทรมาชื่อโนอาเฮ้ยเพื่อนดูเหมือนว่าช่วงนี้นายไม่ได้ไปโรงเรียนนะทุกอย่างโอเคไหมน่ะ ใช่ทุกอย่างโอเคดีฉันแค่หลับไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่ โอเคฉันแค่อยากจะมาชวนไป hang out ข้างนอกหน่อยอะ ได้ดิฉันจะได้พักสักหน่อย แล้วก็เรียบร้อยนี่ได้ภาพใหม่เลย ending แบบชิลๆไม่ละลานพ่อแล้ว ว่าแต่ตรงห้องเราเนี่ยมันมี เหตุผลด้วยฮะว่าทำไมเราถึงระเบิดบริษัทพ่ออย่างแรกนะฮะก็คือ2 ปีที่แล้วเนี่ยพ่อไปซื้อเลให้ แล้วก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นฉันก็เลยจะไล่พ่อออก ฉันเป็นอัจฉริยะ ต่อไปคือโดนวางยาพิษโดยให้เราเนี่ยเข้ามาที่ห้องพ่อแล้วก็ไปเจอกับคนที่มีชื่อว่าเบสตี้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้คุยกับพ่อแล้วมาคุยกับเบสตี้ก่อนนะฮะเจ๊แกเนี่ย จะ ให้ ลูกอมกับเรากินมันเข้าไปเลย โอ้โอ้โอ้แล้วแบบเริ่มคลั่งเป็นอะไรผสมอะไรเข้าไปนี่เขาเป็นผู้เล่นสเก็ตทุกวันหรือเปล่ามันมีน้ำตาลมากไปแล้ว ไม่นะเออ โอ้ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่กินเข้าไปอีกเกินไปแล้ว ยังได้อีกเอือ ต่อไปคือ refund โดยให้เราเนี่ยเอาลูกอมมาเหมือนเดิมแล้วก็ให้เรา คืนลูกอมที่ตู้นี้ใส่เข้าไป แล้วก็จะได้ Robux มา ว้าว ฉันรวยแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันทำอะไรอยู่กันแน่วะ งงเลย ต่อไปวางยาคนอื่นกันบ้าง โดยการเอาลูกอมเบสซิลเหมือนเดิม และจากนั้นเนี่ย ก็เดินไปที่อีกฝั่งหนึ่ง มันจะมีโรงอาหารอยู่ทำการย่องเข้าไปเชื้อหลับอยู่เนี่ย ย่องเข้าไปข้างในเนี่ย เอาลูกอมเนี่ย ใส่เข้าไปข้างใน เรียบร้อย <laughs> มาแล้วโอ้ มันมาแล้ว ไอ้กิ้งก่า โอ้ไม่นะไดโนเสาร์ตื่นแล้ว นี่แกทำอะไรในห้องครัวของฉันนะ จะเพิ่มอะไรในซุปกันเหรอ ฉันต้องลองกินดูแล้วแหละ ได้โปรดอย่าเลย คุณแหลมเซ่เอามาใส่อะไรเข้าไปแปลกๆกันเหรอ แค่อย่าเลย สรุปวางยาใครไม่ได้ ต่อไป Wake up ให้เราเนี่ยมาคุยกับคนนี้ที่ลานจอดรถก่อน ต้องการอะไรเหรอเพื่อน ข้างหลังนั้นมันอะไรอ่ะ อ๋อ นี่มันแต่ถามทำไมอ่ะ ขอหน่อยได้ไหม ไม่ แกจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก ฉันมีหมวกทิ้งไว้อยู่ในนี้ ไปเอามาให้ฉันก่อน อ่ะ ก็ให้เรามาที่ห้องพ่อเรา แล้วฉันก็อ้อมตรงนี้ นี่คือหมวก อีเลียต้องเป็นไอ้งั่งแน่เลย หมวกมาแล้ว ไอ้โย นี่มันคือหมวกฉันเลยนี่ อันนี้เอาไป เอาแต่ไป แล้วจากนั้นก็ให้เอาแต่เนี่ย มา ปลุก นี่แรมเซ่ แต่แบบ social credit นั่นไม่ใช่เสียงที่แต่ควรจะทำนะ แต่ไม่พอ เอาอีก ตื่น มันมาแล้ว สวัสดี ไอ้หนูได้โปรดอย่ากินผมเลย คุณไดโนเสาร์ผมขอโทษไดโนเสาร์อ๋อใช่ ไดโน แล้วไปได้แล้ว หรือว่าจะให้ฉันไปอยู่ในฝันร้ายของแกก็ได้ มันเกี่ยวกับพ่อตรงไหนเนี่ย ต่อไปเป็นฉากจบขโมย โดยให้เรามาที่ฮาวี่ตรงนี้ ตรงโรงอาหาร แล้วก็ ขโมย นี่ฉันอยากได้เบอร์เกอร์นั่น ฉันแค่จะต้องระวังมากๆ จากนั้นนะฮะ เราจะเข้าสู่มินิเกม ต้องพบลูกโป่งทั้งหมดก่อนที่เวลาจะหมด เป็นแบบเนี่ย bubble ตรงนี้ มี 20 อัน เวลาประมาณแบบ10 กว่าวิอ่ะฮะ ในมือถือได้เปรียบมาก อ่ะละเรียบร้อย ฉันได้มันมาแล้วเฮ้อฉันไปดีกว่า เกี่ยวกับพ่อไปไหนไม่รู้ อีกเช่นเคย ต่อไปคือ Late เป็น ending ที่ทำให้พ่อเรามาสาย โดยอย่างแรกเนี่ยคุยกับพ่อเราเหมือนปกติไปก่อน และจากนั้นเนี่ยให้เราออกบ้านโดยการ <laughs> ไปทางหน้าต่างแบบนี้ เย้ย ตูมมาแล้ว อะละอย่างน้อยฉันก็แบบไปข้างนอกได้ละ คือถ้าเกิดเราไปออกทางปกติเนี่ยมันจะติดรั้วอะละนี่ให้เรามานำหน้าพ่อมาเลย และเราก็จะทำการไป ขัดขวางการจราจรนี่ไปแบบไปข้างหน้ากันเลยดีกว่าแล้วต้องเดินไปแบบเดินไปให้สุดซึ่งโอ้โหรถมันแบบ gap มันน้อยมากๆไม่แปลกใจที่เกมนี้มี dislike มหาศาลเอาละนี่ ผู้เล่น Hollow Knight Gaming แค่นี้ไม่ขนามือหรอกนี่ไป เรื่อยๆตรงนี้ไปตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนี้พระเจ้าช่วย precision หลบโอ้ย ท่านผู้ชม hitbox มันโคตรใหญ่เมื่อกี้มันชนผมจากระยะประมาณ300 กิโลเมตร Wi-Fi Bluetooth 4G รอบนี้ผมได้ step แล้วผมมี อะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวกันนะเมื่อกี้มันคืออะไรวะน่ะคือแบบโอ้โหรถแบบ สองคันโอ้โหคือแบบมัน spawn อันหน้าโอเค <laughs> กว่าจะถึง5-6 attempt นะฮะกว่าจะได้ เนี่ยเรามาแล้ว นี่มายืนดักหน้าพ่อเลยอะ นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยนี่แกมาจากไหนแกก็รู้ว่าฉันไม่แคร์ปล่อยฉันไป ทำไมผมต้องทำแบบนั้นน่ะฉันไม่อยากจะยุ่งกับแกตอนนี้ฉันไม่มีเวลาฉันจะสายอยู่แล้ว เอา หัวหน้ามาเนลสันมิสเตอร์ฮาร์เปอร์มาสายเนี่ยผมขอโทษมิสเตอร์เนลสัน ไม่เป็นไรแค่อย่าสายอีกแล้วกัน อะไรนะ เอาสรุปพ่อไม่โดนไล่ อีกฉากหนึ่งคือลืม forget เดี๋ยวให้เราเนี่ยหลับไปเลย บางทีฉันแค่ ทำให้ตัวเองเสียเวลาอยู่อะบางทีอาจจะดีที่สุดแล้วถ้าเกิดฉันอยู่ที่นี่ ก่อนที่มันจะเกิดอะไรบ้าๆขึ้น แล้วคุณก็มาไกลถึงขนาดนี้สินะสุดท้ายคุณก็ยอมแพ้งั้นเหรอผมเคารพจริงๆ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกลับมาอีกเนี่ยโปรดรู้ไว้ว่าผมรอคุณอยู่เสมอ เอาคุณสร้างแบบ คำคมซะงั้น เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากเรานอนเมื่อกี้ถ้าเกิดเรากด จอยกลับมาอีกรอบหนึ่งมันจะพาเรามาอยู่ในอีเวนต์แปลกๆแบบนี้คือแบบโอ้ยเย็ดเคนี่มันเกมผีชัดๆบรรยากาศทุกอย่างแบบ วังเวงล้างลงมาข้างล่างไม่มีพ่อมีแต่แบบโอ้โห The Mimic แน่ๆแต่พอเปิดประตูเกมมันก็จะเฉลยว่า โอ้คุณกลับมาแล้วที่จริงเนี่ยแจ็คกี้เขาแค่ฝันร้ายเล็กน้อยนี่แบบเป็นฝันร้ายของเขาเองไปเริ่มใหม่นะจ๊ะฉากจบสุดท้ายนะฮะ Disrespect โดยฉากจบนี้เนี่ยเป็นฉากจบที่เราจะต้องทำเกือบทุก ending ก่อนถึงจะสามารถทำได้สำหรับ patch นี้จะเป็น 17/18 อ่ะก็ให้เราเนี่ยไปที่เนี่ยตรงห้องเลเซอร์นี่เหมือนเดิมไปหาไซมอนอีกรอบ หวัดดีครับมิสเตอร์ไซมอนเข้ามา อีกรอบหนึ่งแล้วแจ็คกี้แล้ว hello จำผมได้ไหม ใช่ฉันจำได้ และฉันก็อยากจะบอก bye bye ฮะได้ยินถูกแล้วแกสร้างปัญหามามากพอแล้ว bye bye ก็ได้ผมจะไปแล้ว แค่ตอนนี้แหละ กับบี้บอกลาซะด้วย และนั่นก็คือฉากจบ สุดท้ายนะฮะสำหรับวันนี้เอาตรงเมื่อกี้ตอน late เนี่ยโอ้โหหัวเกือบระเบิดคือแบบมันยากจริงๆอ่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ปั่นดีนะฮะระหว่างพ่อกับลูกถึงแม้ว่าแบบมันจะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยอ่ะมันแค่แบบแค่จู่ๆก็อยากจะระเบิดบ้านเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนจบเนี่ยผมมีอย่างนึงที่สงสัย คือถ้าเกิดเราเข้าไอ้ห้องเนลสันแทนที่จะเป็นไซมอนอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันดูแบบมันดูแปลกๆดีอะ วันนี้พี่เนลสัน อ๋อเราแค่แอบฟังเฉยๆโอ้ได้ยินแบบเสียงคุยโทรศัพท์ยังอยู่ในแผนอยู่หรือเปล่าอะ แน่นอน เนลสันตอบแล้วมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหม ก็มีเด็กเดินไปเดินมาในออฟฟิศ ฉันหมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็นอันตรายจริงอ่ะเด็กมันทำอะไรไม่ได้หรอก โอเคผมขอโทษ โอ้ แล้วมือถือก็ตัดไปโอ้น่าสนใจเนี่ยเขาคุยเรื่องฉันด้วย โอเคแล้วก็แค่นี้ไม่มีอะไรเพิ่ม ดูเหมือนจะเป็นการปูเนื้อเรื่องไปที่ฉากจบแบบ official ที่จะมาในวันที่27นี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่ในคือทั้งหมดจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดจะชมแบบอยากจะหัวระเบิดกับฉากจบเลยก็สามารถมาลองกันได้และสำหรับวันนี้ผมกับเด็กซิกมาสุด awesome อย่างแจ็คกี้ก็ บ๊ายบาย